โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องTNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมในตอนนี้นะครับผมมีข่าวดีจะบอกทุกคนนะผมก็คือซีรีส์ดองรูบี้นะครับผม EP ที่ 4 ใกล้จะมาแล้วนะครับผมก็ ผมเนี่ยไปโลภไงตอนนั้นนะผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมในตอนนี้ผมได้กลับมาทำแล้วนะซีรีส์ดอง EP 4นะครับผมแต่ว่าขอ PVP ก่อนแล้วกันนะในคลิปนี้นะครับผมโอ้ผมตกเงินหนึ่งเลยเหรอ โอเคผมได้จบ ทองหนึ่งนะครับผมก็เลยได้มา100 ruby นะคนดูนะก็ตอนนี้มี540นะผม ซีรีส์7,000 ruby กำเนิดขึ้นแล้วนะครับผม ได้กลับมาแล้ว comeback จริงนะผมเดี๋ยวก่อนอื่นขอรับตั๋วก่อนนะครับผมโอเค อ่ะก็ตอนนี้นะผมมีตั๋วกาชาทั้งหมด มีเท่าไหร่ รอเปิดบอสมืดนะครับผมที่ผมได้บอกไปในไลฟ์สดนะ มี142นะรอเปิดบอสมืดโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ บอสมืดขอเหอะนะโอเคอาจจะมาประมาณ20หรือเปล่าไม่แน่ใจโคตรมืดนะครับผม โอเคทุกคนก็ ผมเนี่ยขอไปดูในสะสมก่อนนะคือบอสมืดเป็นตัวนี้นะบางคนยังไม่รู้ไงบอสมืดก็คือตัวโคตร meta OP ระดับหนึ่งนะครับผมคนนอกกฎหมายบอสคนนอกกฎหมายนะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราไป PVP กันนะครับผมในคลิปนี้โอเคโอ้โหแพ้ยับเลยว่ะทีมป้องกันผมเฮ้ยทีมป้องกันผมไม่ดีหรือยังไงเนี่ยทำไมวะนะโอเคครับผมก็เนี่ยทีมป้องกันผมประมาณนี้ทำไมผมแพ้วะ หรือว่าโดนตัวบีเล่นงานวะมันนี่ไม่แน่ใจนะผมแต่ก็เดิน ขอลุยเลยแล้วกัน PVP นะครับผมโอเคเหลือ เล่นสัก5ตานะผม10ตัวนะว่างๆนะตอนนี้นะบาวร็อกโอ้โห ทีมโอ้โหไม่สู้ดีกว่าวะ ทีมนี้หรอ น่าสู้นะผมโอ้โหแต่เขาโอ้โห ไม่ได้ใส่เกตท่าด้วยน่าสู้มากๆเลยแต่ดาวินชีเขามีโดนแน่นอนอ๋อไม่มีโดนแน่นอนอ่ะลุยเลยละกันนะครับผมมา ดาวินชี ถ้าใส่ดาวินชีผมก็เก่งๆนะแต่ว่าคือไม่ได้ใส่ดาวินชีผมก็ง่ายๆครับมากินโทคิมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ยังได้อยู่นะครับผมแล้วยังไงตอนนี้โอ้โหเขาโดนผมโดนสาบแล้วจังหวะนี้ โอเคเขาก๊อปเจมืดผมไปแล้วจังหวะนี้นะมาแล้วยังไงแล้วบินผมบินกำเริบแล้วเขาในรถไฟมาผมในรถไฟกลับนะจังหวะนี้ยังไงโอ้โห เมกุมินคือเมกุมินกับบาวล็อกเนี่ยคือจ่าย skill แบบสุดๆนะผมบาวล็อกเอาหน่อยลูกบาวล็อกไม่ใช่บาวล็อก บาวไกลทองผมโอ้ขออภัยนะบาวไกลทองใส่ skill แบบว่าสุดติ่งนะผมก็คือยิงฟรีแล้วกินโทคิเริ่มสร้างกองทัพได้และยังไงจังหวะนี้เมกุมินโดนตันไปแล้วเขากดอมตะผมขอกดแข็งเลยแล้วกินโทคิมาเป็นกองแล้วยังไง ผมบอกแล้วครับกินโทคิมาเป็นกองเท่ากับคุณล่วงแน่นอนนะครับผม โอเคเขากดโล่นะครับผมขอกดโล่กลับนะใจจังหวะนี้แล้วเขาโดนผมกดอยู่แต่ว่าเซนคูโอ้โหเซนคูเขาผลักสวยนะเมื่อกี้แต่ว่าก็ไม่ยับยั้งตัวบินผมได้นะครับผมเรียบร้อยโดนไปนะทีมนี้ Hunter Q นะครับผม อ่ะขึ้นทองเลยอ่ะแล้วเล่นอีก4ตาแล้วกันนะครับผมคลิปนี้8นาทีพอ โอ้ทีมนี้หรอ ไม่มีโอ้โหไม่มีโดนแน่นอนนะอันนี้ไม่ใช่โดนแน่นอน โอเค ไม่ใช่โดนแน่นอนรัดแอตแทกเหรอ โหสล็อตเหรอ สล็อตกลัวสล็อตตรงเนี้ย สล็อต อ่ะ มาเราไม่กลัวเราลุยเลยนะครับผมมา คือผมมีตัวโคตร meta อันดับ4ตัว 3-4 ตัวอะผมมีอะเมกุมินคุณกินอะไรพวกเนี้ยมาซิลก็พอเล่นได้อยู่ โอ้อะแต่สิ่งสำคัญคือตัวบินผมอะมาและในจังหวะนี้คุณกินเข้าประชิดหน้าแล้วยังไงกินโทคิสตันไปอย่างนี้เจมืดศาสตร์อีกหู เจมืดคือสาบแจ๋วจัดขนาดผมเล่นแค่140นะ โอเคถ้าผมไม่ได้บอสมืดผมอาจจะปั้นเจมืดมาเล่นก็ได้นะผมคือแม่งมันสาบแม่นมากอะเจมืดอะไม่มีโดนแน่นอนนะผมเขาพัดมาจังหวะนี้ผมขอให้เขาวิ่งมาแล้วผมก็พัดกลับแล้วก็เปิดด้วยคอมโบนรกไฟอมตะไปเรียบร้อยขอปิดกล่องแบบง่ายๆเลยละกันนะครับผมมาแล้วก็ โอ้โห เรียบร้อยกินโทคิมาเป็นกองคุณไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้กินโทคิเรียบร้อยครับชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าง่ายดายเสียเหลือเกินนะครับผมโอเค โอ้โหทีมนี้หรอผมไม่กลัวเลยสักตีดเดียวนะครับผมโอ้โหแต่ว่าลูเดียอัปเกรดธาตุลูเดียจะมาเจอกับกินโทคิและเมกุมินไหวหรอ ลูเดียมันก็เป็น meta เหมือนกันแต่ว่าในตอนนี้คือมันเป็นธาตุไม้ยังอยู่มันยังค่ำมันเจอกินโทคิไม่ไหวหรอก โอ้โหสาบโคตรแจ๋วอะ โอ้โหแต่ว่ามันก็ยิงหายอยู่นะ ยิงเซนคูหายอยู่นะลูเดียแต่ว่ายังไงตอนนี้ผมแข็งไปแล้วยังไงโอ้โหลูเดียล่วง กดอมตะเลยจังหวะนี้แล้วก็ลูเดียล่วงอีกรอบหนึ่ง <laughs> ล่วงอีกโอ้โหมาซิลเอาหน่อยเพื่อน มาซิลเอาคังระให้ทีนึงมาซิลยังไง จังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าบาวโยมทูตเขายืนแม่นยืนถึงมากๆแต่ว่ามันก็ไม่ไหวกับตัวบินผมนะครับผมโอเค คือยับยั้งได้มันก็จบนะผมถ้าเขาไม่มีตัวกันบินนะ โอเคครับก็เป็นชัยชนะของผมไปทีมโอ้โหรอหน่อยอยากลองนะทีมนี้แต่เหมือนกับว่าเกียร์เขาจะสุดเหมือนกันนะโอ้โหโดนแน่นอนโอ้โหอัปเกรดธาตุ โดนแน่นอน3ตัวนะครับผมโอ้โหไป ถ้าสมมติผมอาจจะแพ้นะเพราะว่าเขาแบบมีเกียร์ค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแล้วบาวโยมันทูเขา9ดาวแม็กด้วยนะครับผมโอ้โหปล่อยไวเกินเพื่อน ปล่อยไวมาก โอเคครับผมในตอนนี้โอ้โหเหมือนว่าเกียร์จะสู้กันไม่ได้แล้วเขามาตันผมแล้วตันทั้งทีมเกือบจะทั้งทีมแล้วกินโทคิเขามีเกียร์โดนแน่นอนและโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างแน่นอนแล้วเขามีไอรอนด้วยนะไอตัวกันบินนะครับผม เรียบร้อยแน่นอนโอ้โหแต่ว่าก็ ยังไงผมเสียเปรียบแล้วตอนนี้แล้วหูโยมทูตโกงมากอะ บาวโยมทูต หูบาวโยมทูต เอ็กกับกินโทคิมันก็นรกบน PVP ชัดๆเลยอะ คือกินโทคิมันมี buff วิ่งนะผมแล้วคือโยมทูตน่ะมันเป็น barrier สมบูรณ์แบบไงแล้วคือมันประชิดหน้าป้อมอย่างไวก็คือทุกอย่างก็คืออาจจะจบเลยก็ได้นะเพราะว่าแบบว่ามันตัวมันถึกด้วยเนาะ อ่ะโอ้โหยมทูตอีกแล้ว ลูเดียสหรออัปเกรดธาตุนะครับผมแล้วก็ โอ้โหเหมือนใจงานหยาบนิดนึงว่ะ แต่ไม่เป็นไรเราลุยนะครับผมมา อาจจะแพ้ก็ได้นะทีมนี้เพราะว่าเขามีเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะ เหนือกว่าผมนะครับผมไม่มีโดนแน่นอนถ้าผมมีโดนแน่นอนสัก 2-3 ชิ้นนะกำลังดีเลยนะ เลยดองรูบี้ไปนะครับผมโอเคแล้วในตอนนี้เขามี โอ้โหข้อเสียคือเขาไม่มีตัวกันบินอ่ะ อาจจะชนะหรืออาจจะแพ้โอ้โหเขาพัดมาไวจัดอ่ะโอเคเขาแข่งมาเลยเหรอโอเคแข่งกลับแล้วยังไงจังหวะนี้ เมกุมิวิ่งไปกินโทคิวิ่งไปประชิดแล้วโอ้โหไมกี้กระโดดทีหายเลยกินโทคิ โอ้โหไมกี้เพื่อนใจเย็นเพื่อน แล้วยังไงในตอนนี้วัดกันที่เวลายังไงแล้วยังไงบินบินบินโอ้โหถ้าผมมีโล่หน่อยน่าจะชนะไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงแล้วและไม่รอดครับผมโอ้โห ความไวเป็นของปีศาจ โอเคผมก็ได้แพ้ให้คุณล็อก XD ไปนะครับผมในเกมนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็โอ้โหงานหยาบจัดส่วนดาวตกนะผมเก็บได้ประมาณ400ละ410 415นะครับผมก็ รอขอ9ดาวสักตัวทำกิน max นะครับผมถ้ากินโอคี max น่ะอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ